ศูนย์เฉพาะกิจชายแดนไทยกัมพูชา เชิญคณะทูตต่างประเทศและสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศ รับทราบข้อเท็จจริงด้านมนุษยธรรม วันนี้วันที่ 1 สิงหาคม 2568 เวลา 8:30 น.ท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 ดอนเมือง พลโทอานุภาพ สิริมณฑล รองเสนาธิการทหารบก พลอากาศโทณรัตน์บุญประเสริฐ เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ นายรัฐชาลีจันทร์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศ พลตรีนฤดลสุขมา ในฐานะผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริง พลตรีประเสริฐ หมวดเชียงคะ ผู้อำนวยการสำนักวิเทศสัมพันธ์ ได้นำเอกอัครราชทูต อุปทูตจาก 11 ประเทศได้แก่ สหรัฐอเมริกา จีน บรูไน ญี่ปุ่น เมียนมา มาเลเซีย ลาว อินโดนีเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม และฟิลิปปินส์ ผู้ช่วยทูตทหาร 23 ประเทศ รวม 6 นาย อาทิเช่น จีน มาเลเซีย ปากีสถาน เกาหลีใต้ รัสเซีย เยอรมนี อินเดีย แคนาดา ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น เวียดนาม อิตาลี เนเธอร์แลนด์ อินโดนีเซีย สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ บรูไน ตุรกี และสหราชอาณาจักร พร้อมด้วยผู้แทนจากสถานเอกอัครราชทูตอีก 2 ประเทศ ได้แก่สวีเดน และสวิตเซอร์แลนด์ และสื่อมวลชนไทยและต่างประเทศรวม 57 คน จาก 27 สำนักข่าว รวมผู้ร่วมภารกิจทั้งหมดกว่า 105 คน เพื่อลงพื้นที่สังเกตการณ์และประเมินผลกระทบจากการประทะกันบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะทหารกัมพูชาได้ยิงเครื่องยิงจรวด BM-21 และปืนใหญ่มายังพื้นที่พลเรือนจังหวัดศรีสะเกษ ทำให้ได้รับความเสียหายรวมทั้งการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง สำหรับเอกอัครราชทูตที่เดินทางไปร่วมสังเกตการณ์ในครั้งนี้ 23 ประเทศ อาทิมาเลเซีย เมียนมา ญี่ปุ่น บรูไน ลาว อินโดนีเซีย สหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ จีน เวียดนาม ฟิลิปปินส์ ขณะที่ทูตทหารอาทิ สวีเดน สาธารณรัฐประชาชนจีน มาเลเซีย สหรัฐอเมริกา ปากีสถาน รัสเซีย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว แคนาดา ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น เวียดนาม อิตาลี เนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ บรูไน อินโดนีเซีย เยอรมัน สิงคโปร์ อินเดีย เกาหลีใต้ และฟิลิปปินส์ ทั้งนี้คณะจะเดินทางไปที่มณฑลทหารบกที่ 22 ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชา จากนั้นจะลงพื้นที่สำรวจความเสียหายจุดร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมันปตท.
บ้านผือ ตำบลย่าลาด อำเภอกันทรรักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ที่ถูกทหารกัมพูชาใช้เครื่องยิงจรวด BM-21 ยิงตกใส่ทำให้มีผู้สูญเสีย 8 ราย และบาดเจ็บ 10 ราย จากนั้นจะเดินทางไปที่โรงเรียนภูมิรอนวิทยา ตำบลเสาธงชัย สังเกตการพื้นที่ได้รับความเสียหาย จากนั้นไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซัมเมงที่ได้รับความเสียหายจากกระสุนปืนใหญ่ทหารกัมพูชาทำให้ต้องอพยพแพทย์และผู้ป่วยไปในที่ปลอดภัย โดยโรงพยาบาลสต.ซัมเมงได้รับความเสียหายอย่างหนัก ปัจจุบันไม่สามารถเปิดให้บริการได้ และพาคณะไปเยี่ยมประชาชนที่ศูนย์พักพิง อำเภอกันทรรักษ์ เพื่อไปดูความเป็นอยู่หลังได้รับความเดือดร้อนจากที่กัมพูชายิงปืนใหญ่และยิงจรวด BM-21 เข้ามาในพื้นที่พลเรือนทำให้ต้องอพยพมาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย
ต่างประเทศนะคะวันนี้จะมี2เรื่องที่จะนำเรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนรับทราบนะคะสำหรับเรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องของการเชิญผู้ช่วยทูตทหารและคณะทูตรวมทั้งสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ ไปสังเกตการพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะตามที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสปทก.ด้วยนะคะได้ให้สัมภาษณ์แล้วขณะนี้กระทรวงกลาโหมได้ นำคณะนะคะผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศ ประจำประเทศไทยลงพื้นที่สังเกตการและประเมินผลกระทบจากการปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ในวันพรุ่งนี้วันที่1สิงหาคม 2568 นะคะนอกจากนี้เพื่อให้ข้อเท็จจริง จากการลงพื้นที่ดังกล่าวเป็นที่รับทราบแก่สาธารณชน อย่างกว้างขวางรวมถึงในต่างประเทศขอเรียนว่าทางกระทรวงการต่างประเทศจะนำคณะทูตและสื่อมวลชนต่างประเทศสำหรับสื่อมวลชนที่เป็นสื่อมวลชนต่างประเทศนะคะณขณะนี้จะมีจำนวน 22 สำนักงานนะคะรวมเป็น 38 คนลงพื้นที่ร่วมกับคณะผู้ช่วยทูตทหารในวันพรุ่งนี้ซึ่งแน่นอนนะคะได้มีการเชิญสื่อไทยไปด้วยแล้วนะคะ ในส่วนของสื่อต่างประเทศจะมีความสำคัญเพราะว่าสื่อต่างประเทศจะเป็นช่องทางสำคัญอย่างมากที่จะช่วยเผยแพร่ข้อเท็จจริงให้ประชาคมโลกรับทราบ เกี่ยวกับการลงพื้นที่วันพรุ่งนี้นะคะขอเรียน2ประเด็นสำคัญนะคะสำหรับประเด็นแรก พรุ่งนี้จริงๆแล้วเป็นโอกาสแรกที่ฝ่ายไทยพร้อมนำคณะผู้ช่วยทูตทหารคณะทูตและสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศลงพื้นที่โดยการลงพื้นที่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของทุกท่านเป็นอันดับแรกนะคะซึ่งไทยไม่ได้เป็นผู้โจมตีก่อน ดังนั้นจึงไม่สามารถทราบล่วงหน้าได้ว่าช่วงเวลาใดที่ปลอดภัยนะคะ จึงต้องรอเวลานิดนึงให้มีความแน่นอนในเรื่องนี้สำหรับประเด็นที่2นะคะที่เกี่ยวกับการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะ ฝ่ายไทยจะไม่สร้างภาพลวง นะคะ จะไม่ให้ข่าวบิดเบือน กล่าวหาว่าฝ่ายกัมพูชาลักพาตัวทหารไทยอย่างที่ฝ่ายกัมพูชาได้กล่าวหาไทยนะคะ แต่จะเน้นสื่อสารเชิงคุณภาพ สะท้อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งสิ่งที่คณะผู้ช่วยทูตทหาร คณะทูตและสื่อทั้งไทยและต่างประเทศ จะได้เห็นนะคะ และจะได้สามารถสื่อสารไปทั่วโลกก็คือ ความเสียหายต่อบ้านเรือนประชาชน โรงพยาบาล โรงเรียน และสถานที่สาธารณะที่ฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มต้น และพุ่งเป้าโจมตีโทษนะคะไปยังเป้าหมายที่ไม่ใช่ทางทหาร ละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ละเมิดหลักการสิทธิมนุษยชนนะคะ และละเมิดอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก และทำให้มีประชาชนผู้บริสุทธิ์ต้องเสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะคะ อีกทั้งมีผู้บริสุทธิ์ต้องอพยพไปศูนย์พักพิง ตอนนี้ก็นับกว่าแสนคนค่ะ ทั้งนี้ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศนะคะ จะแถลงข่าวในวันนี้ตอนเวลาบ่าย 2:30 นที่กระทรวงการต่างประเทศนะคะ แล้วจะให้รายละเอียดเกี่ยวกับการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพิ่มเติมนะคะสำหรับการแถลงข่าวของสปทก.วันพรุ่งนี้ทางทีมโฆษกสปทก.นะคะจะร่วมลงพื้นที่และมีการแถลงข่าวสดจากสถานที่จริงด้วยค่ะ ประเด็นที่2ด้านการต่างประเทศที่ได้มีการหารือในที่ประชุมสปทก.วันนี้นะคะเกี่ยวกับจุดยืนของฝ่ายไทยและการเรียกร้องให้กัมพูชากลับสู่โต๊ะเจรจาทวิภาคี รัฐบาลไทยขอย้ำจุดยืนต่อการยุติความขัดแย้งในครั้งนี้อีกครั้งนะคะว่าฝ่ายไทยมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดอย่างที่ทำอยู่และมุ่งแก้ไขสถานการณ์ปัจจุบันด้วยสันติวิธี ฝ่ายไทยจึงขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชายุติการละเมิดข้อตกลงต่างๆนะคะทุกรูปแบบ ทุกชนิดทุกทันทีนะคะและทำตามขอโทษนะคะข้อตกลงหยุดยิงดังกล่าวอย่างจริงจังและสุจริตใจในขณะนี้ฝ่ายไทยมีความพร้อมกลับสู่โต๊ะเจรจาทวิภาคีกับฝ่ายกัมพูชา ทุกเมื่อ นะคะโดยรอฝ่ายกัมพูชาส่งหนังสือเชิญอย่างเป็นทางการเพื่อเข้าร่วมการประชุม GBC ตามที่ได้ตกลงกันไว้นะคะซึ่งจะเป็นอีกก้าวสำคัญในการหาทางออกร่วมกัน สุดท้ายนี้ขอให้ประชาชน ระมัดระวังการเผยแพร่ข้อมูลเท็จและข้อมูลบิดเบือนอย่างเป็นระบบของฝ่ายกัมพูชานะคะที่มีเป้าหมายไม่เพียงเพื่อปกปิดความจริงที่เกิดขึ้นแต่ต้องการที่จะ บ่อนทำลาย เสถียรภาพของประเทศและความสามัคคีขอโทษนะคะของคนไทยขอย้ำว่าในการดำเนินการของ ฝ่ายรัฐบาลนะคะทางรัฐบาลให้ความสำคัญกับอธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดนผลประโยชน์ของประชาชนและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญและทุกฝ่ายกำลังทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกันค่ะขอบคุณค่ะ